สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับผมแกล้วกล้า หลังจากจบซีซั่น challenge ลงไป หลายคนก็กลายเป็นเศรษฐีเลย วันนี้ผมก็จะมีเคล็ดลับสำหรับคนที่จะเติมบัตรทองคำมาบอกครับว่าทำไมถึงอย่ารีบอัพสิ่งของครับ โดยที่คุณผู้ชมยังไม่ได้ดูคลิปนี้ ถ้าคุณผู้ชมนะครับได้ทองคำน้ำม่วงมา ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านนะครับ เรามีทรัพยากรเยอะมากๆเลย บางคนอาจจะเลือกอัพกำแพงให้หมดเลย เพื่อที่จะทำการใช้ให้เราสามารถทำการปล้นได้ต่อนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะใช้นะครับ เรามาดูที่ Season Challenge นะครับ กดเข้าไป กดไปที่แถบรางวัล แล้วก็เลื่อนไปนะครับที่แต้ม หนึ่ง แปดสิบ แต้มกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มนะครับ เราจะได้ผลประโยชน์นะครับ ถ้าหากว่าเราเติมบัตรทองคำเราจะได้บูธวิจัย สิบเปอร์เซ็นต์ และเราก็จะได้บูธช่างก่อสร้าง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดทรัพยากรได้เยอะมากๆเลยนะครับ ไม่น้อยเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเยอะขนาดไหน ก่อนอื่นเลย เราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไป ทำการทำแต้มนะครับให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มก่อนเลย ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ที่ สี่สิบ แต้มนะครับ ผมเริ่มทำภารกิจนี้นะครับ ก็จะเป็นการโจมตีปืนครกหลายกระบอก สิบห้า กระบอกครับ ผมโจมตีไปแล้ว สิบสี่ สิบสี่ กระบอกครับ เดี๋ยวเรามาโจมตีอีกหนึ่งกระบอกกัน ก็จะไปในเมืองกลางคืน แล้วก็จะทำการกดไปโจมตีเลย ก็จะไม่ยากเลยนะครับ ผมเองไม่ได้เน้นถ้วยเนาะ ก็จะโจมตีเข้าไปที่ ปืนคกเลยนะครับ ก็จะปล่อย ยักษ์ลงไปก่อนเลย แล้วก็ปล่อยรถเข็นปืนใหญ่ลงไปเป็นหน้ากระดานเลย จากนั้นปล่อย Battle Machine ลงไป ใช้ระเบิดนะครับ เปิดกำแพงเข้าไป ถ้าเราก็จะเข้าไปทำการโจมตี ผมไม่ได้เน้นถ้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไป เพราะผมเองก็เก็บ เก็บโบนัสแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ป้อม ได้ป้อมนี้นะครับ ก็จะเป็นป้อมปืนคกหลายกระบอกครับ พังลงไป ก็จะกดออกเลย โอเคนะครับ เราก็จะทำภารกิจสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านหลักกันเลย ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปที่บ้านหลักครับ แล้วก็ กดไปที่นี่ ตอนนี้นะครับ มีแต้มอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้มครับ สามารถที่จะรับของรางวัลได้แล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปอัปเกรดสิ่งของกันครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ทราบนะครับ เดือนสิงหาคมทุกๆปีนะครับ จะเป็นวันเกิดของเกม Clash of Clans ปีนี้นะครับ Clash of Clans จะเข้ามีอายุครบ แปด ขวบนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่อยู่มานานเลยทีเดียว ซึ่งเกมก็ได้ทำการเฉลิมฉลองนะครับ ทำการเพิ่มเค้กวันเกิดเข้ามาครับ ให้เราเป็นรูปปั้นนะครับ เอามาวาง ทำครบ แปดสิบ แต้ม รับไปเลย แม้ว่าสายฟรีก็จะได้รับเหมือนกันครับ ผมจะกดรับเลย แล้วก็จะตั้งไว้นะครับ ผมเองมีตรงนี้อยู่นะครับ เป็นเฟืองนะครับ ก็จะตั้งตรงนี้ละกัน โอเค นี่ก็จะเป็นเค้กวันเกิดปีที่แปดนะครับ ใครที่ปลดล็อกแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าผู้ชมปลดล็อกหรือยัง ผมก็จะตั้งไว้นะครับ แล้วก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาทำการซื้อบัตรทองคำกันนะครับ โดยเราจะไปที่รางวัล แล้วกดซื้อบัตรทองคำครับ ราคาของบัตรทองคำครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท คำแนะนำของผมนะครับให้ซื้อต้นต้นเดือนครับสักไม่เกินวันที่สิบห้านะครับจะเป็นอะไรที่ดีเราสามารถที่จะได้ใช้ผลประโยชน์ได้คุ้มค่านะครับถ้าว่าเราซื้อท้ายๆเดือนครับมันจะไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับเรามันคุ้มไหมมันก็คุ้มนะครับแต่ว่าเราใช้ผลประโยชน์มายังไม่คุ้มเลยฉะนั้นนะครับเติมตั้งแต่ต้นเดือนจะเป็นอะไรที่ดีก็จะได้รับ skin ราชันขาปาร์ตี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำการเติมเลยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับก็จะบินออกจากกระเป๋าผมไป ได้ไหมได้ไหม โอเคชำระเงินสำเร็จนะครับก็จะได้รับบัตรทองคำมานะครับผมเองจะรับผลประโยชน์มานะครับก็จะมีการมาจากด้วยอัญมณีด้วยเพชรเม็ดเดียวนะครับอันนี้เป็นของที่ผมโปรดมากๆเลยแล้วก็บูธวิจัย สิบเปอร์เซ็นต์ บูธช่างก่อสร้าง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นครับผมเองจะพาคุณผู้ชมมาอัปเกรดสิ่งของไปที่แบบบ้านความคืบหน้า ก็จะพามานะครับโดยตอนแรกนะครับกำแพงเนี่ยราคาครับมันอยู่ที่ห้าล้านนะครับถ้าหากว่าเราทำแต้มเสร็จนะครับถ้าคุณผู้ชมจะอัปเกรดกำแพงกำแพงจะลดลง ห้าแสนนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มนะครับสิบต้นก็ห้าล้านแล้วนะครับไม่ไม่น้อยเลยทีเดียวก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำการ อัปเกรดสิ่งของก่อนเลยนะครับโดยผมจะอัปเกรดบ้านก่อนเลยผมดองมานานและมากๆแล้วนะครับตั้งใจจะอัปเกรดให้เป็นบ้านเลเวลห้านานนานแล้วนะครับก็จะอัปเกรดกันปกตินะครับราคาอัปเกรดจะอยู่ที่สิบสองล้านนะครับลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะหายไป หนึ่งจุดสอง ล้านครับหรือว่าหนึ่งล้านสองแสนครับเลยทำให้ตอนนี้มันจะเหลืออยู่ที่สิบล้านแปดแสนครับก็จะกดอัปเกรดไปและระยะเวลานะครับก็จะลดลงด้วยครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าอัปเกรดเป็นหนึ่งอย่างแล้วนะจากนั้นนะครับผมเองจะอัปเกรดป้อม X-Bow เลย ราคาเท่ากันเลยนะครับก็คือสิบสองล้านครับพออัปเกรดและลดราคาลงครับก็จะเหลือสิบล้านแปดแสนครับกดอัปเกรดไป กดอัปเกรดไป ผมว่าผมเหลือช่างไว้หนึ่งตัวดีกว่านะครับเผื่อว่าเอาไว้อัปเกรดกำแพงเนาะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการที่ผมเองที่จะแนะนำนะครับก็คือเหลือช่างก่อสร้างไว้หนึ่งตัวเอาไว้อัปเกรดกำแพงครับเผื่อเวลาที่ทรัพยากรของเรามาลงนั่นเอง เมื่อใช้ทองคำเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำการอัปเกรด ทหารผมเอาห้องทดลองไว้ตรงนี้ก็จะกดเข้าไปนะครับโดยผมสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีผมจะให้ดูนะครับผมเองมีไอเทมเวทมนต์นะครับที่ได้มาจากเกมแคนนะครับก็จะเป็น ค้อนการเอ้ยไม่ใช่ค้อนสิตำราการต่อสู้นะครับแล้วก็ตำราอาคมนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดได้สองอย่างผมก็จะเลือกอัพเป็น เดี๋ยวผมขอเข้ามาในนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะอัพเป็นบอลลูนก่อนเลยผมจะอัพบอลลูนครับให้กลายเป็นเลเวลแปดนั่นเองเพราะผมเองก็ค่อนข้างที่จะใช้สายอากาศบ่อยเหมือนกันจากนั้นก็ทำการใช้ตำราเลยนะครับกดลงไป โอเคบอลลูนของเราเสร็จแล้วนะครับเหลือน้ำยานะครับซึ่งน้ำยาของผมเองครับเหลืออยู่ขวดเดียวนะครับที่ยังอัปเกรดไม่ตันก็จะเป็นน้ำยาโครงกระดูกครับผมก็จะอัปเกรดไปแล้วก็กดอัปเกรดให้เสร็จทันทีเลยโอเคนะครับเราก็อัปเกรดไปสองอย่างแล้วนะครับต่อไปจะเลือกอัปเกรดนะครับสิ่งที่ผมอยากจะอัปเกรดผมคิดว่านะครับเราไม่ค่อยได้ใช้น้ำดำนะครับตอนนี้เพราะว่าช่างก่อสร้างของเราก็ ก็ว่างนะครับแต่ว่าเราไม่ได้อัปเกรด King Queen ครับฉะนั้นเรามาอัปเกรดพวกฐานน้ำดำกันดีกว่าผมจะหา เอ่ออันที่แพงที่สุดเลยนะครับก็จะมี minion ครับสิบหกละสิบหกแสน ไม่ใช่สิบหกแสนนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นนะครับแล้วก็ ขวานครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นครับแล้วก็ โกเลมน้ำแข็งครับหนึ่งแสนแปดหมื่น ผมขออัพเป็นตัวนี้ละกันก็จะเป็นเลเวลสูงสุดเลยโอเคครับก็จะอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับผมเองก็เหลือช่างอยู่หนึ่งตัวเนาะซึ่งตอนนี้นะครับเราเหลือน้ำม่วงครับเราจะมาอัปเกรดกำแพงกันผมก็จะอัปเกรดกำแพงครับซึ่งบ้านสิบสองครับกว่าจะอัปเกรดหมดนะครับเป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลยก็มีตั้งเป็นร้อยต้นนะครับถึงเราถึงจะอัปเกรดได้ผมจะอัปเกรดลงไปให้มันเหลือทรัพยากรสักหน่อยละกัน ก็จะอัปเกรดลงไป โอเคนะครับเหลือสามล้านนะครับเราก็อัปเกรดได้เพียงเท่านี้ นี่ก็เป็นเทคนิคการอัปเกรดของผมเองครับกับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่จะเล่นนะครับก็คือก่อนที่จะทำการใช้ทรัพยากรที่ได้จากฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เราได้มา ยี่สิบห้า ล้านใช่ไหมถ้าใช้เลยมันอาจจะไม่คุ้มนะครับและถ้าคุณผู้ชมวางแผนที่จะทำการเติมบัตรทองคำอยู่แล้วนะครับก็ให้ทำการทำแต้มนิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะไปทำการใช้ได้ดีขึ้นนั่นเอง แล้วก็อยากจะแนะนำนะครับถ้าคุณผู้ชมจะเติมบัตรทองคำนะครับอย่าลืมใช้โค้ดแกล้วกล้านะครับจะขอบคุณมากๆเลยผมเองก็จะทำแต้มนะครับแล้วก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาปลดล็อก ของอันนี้กันนะครับโดย สองพันหกร้อย แต้มนะครับจะเป็นราชันขาปาร์ตี้นะครับโอ้โห โคตรเท่เลยทีเดียวนะครับคิงของเราก็มาในลุคร็อกสตาร์สุดเท่ฮะโอเควันนี้ผมเอง ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญเลยคุณผู้ชมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะเพื่อให้ผมอัพคลิปเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนเลยแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ